แล้วอย่างเราจะบอกให้นะพี่น้องชาวเมียนมาไม่ได้ไปขี้รถหน้าบ้านของคุณคุณไม่ต้องมาต่อต้านได้ขนาดนี้รอให้คุณเป็นนายกก่อนค่อยมาไล่ให้หมดเลยถ้าคุณไม่พอใจใครคุณก็ไล่ให้หมดเลยแต่ตอนนี้มึงยังไม่ได้เป็นนายก
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับผมนนท์นาวินอีกเหมือนเดิมเราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันสำหรับคลิปนี้ผมก็ยังคงเกาะติดข้อมูลข่าวสารเรื่องแรงงานต่างด้าวชาวพม่าชาวกะเหรี่ยงที่ได้เดินทางเข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยช่วงนี้ตามสื่อโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพจเป็นเฟซเป็นห้องไลน์หรือ TikTok รวมทั้ง YouTube ด้วยก็จะมีข้อมูลข่าวสารเรื่องราวของแรงงานต่างด้าวชาวพม่าชาวกะเหรี่ยงเนี่ยผุดขึ้นมา ค่อนข้างเยอะครั้งแรกๆที่ผมไปค้นคว้าข้อมูลข่าวสารก็คือไอ้หนุ่มหน้ามน คนพม่าที่ไปเดินไลฟ์สดในพื้นที่ตลาดสดบางบอนพี่น้องจำได้ไหมจากนั้นข้อมูลข่าวสารเรื่องราวของแรงงานต่างด้าวชาวพม่าเนี่ยก็ผุดขึ้นมาในโลกสื่อโซเชียลเนี่ยนะครับทุกวันทุกวันนะครับมีทั้งเรื่องของมิจฉาชีพมีทั้งเรื่องของการรวมกลุ่มนะครับมีทั้งเรื่องของการตั้งก๊วนตั้งแก๊งไปรวมตัวกันในพื้นที่สวนหลวงรเก้าแถวแถวประเวศกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านั้นพี่น้องก็ได้เห็นแล้วแต่ยิ่งค้นยิ่งเจอนะครับอย่างกรณีคลิปนี้นะครับผมก็ไปค้นคว้าข้อมูลข่าวสารไปพบกับสาวพม่าปากแจ๋วคนหนึ่งพี่น้องน้องคนนี้เขาปากแจ๋วมากนะครับพี่น้องอาจจะยังไม่ได้ชมนะครับแต่เดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะให้พี่น้องได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับซึ่งน้องๆผู้หญิงชาวพม่าคนนี้เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยว่างมากใช่ไหมจึง มาไล่ต่อต้านแรงงานต่างด้าวชาวพม่าชาวกะเหรี่ยงว่าอย่างนั้นคุณเป็นคนไทยถ้าเป็นคนไทยไปทำประโยชน์ให้กับคนไทยนู่นว่าอย่างนั้นไปช่วยน้ำท่วมเออไปช่วยฝนแรงไปช่วยไฟไหม้ไปเป็นอาสาสมัครมูลนิธิปอติ๊กตึงก็ได้ว่าอย่างนั้นนะครับไปโบกรถตามท้องถนนก็ได้ว่าอย่างนั้นมีประโยชน์เยอะเลยว่าอย่างนั้นที่สำคัญพม่า ไม่ได้ไปขี้ใส่หน้าบ้านของพวกคุณว่าอย่างนั้นไม่ต้องมาไล่ต่อต้านขนาดนี้ไม่ต้องมาขับไล่กันขนาดนี้ว่าอย่างนั้นรอให้คุณเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีก่อน ค่อยมาขับไล่พี่น้องประชาชนคนต่างด้าวชาวพม่าชาวกะเหรี่ยงว่าอย่างนั้นโอ้โหนะครับค่อนข้างที่จะโอ้โหร้อนแรงครับคำพูดของสาวชาวพม่าคนนี้ทำให้คนไทยหลายๆคนในโลกโซเชียลในโลกของออนไลน์เนี่ยอึ้งเลยพี่น้องไม่คิดว่า สาวชาวพม่าคนนี้จะกล้าพูดเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยครับ
ว่างมากใช่ไหมออกมาไล่ต่อต้านคนอื่นเขาเนี่ยทำให้คนอื่นเขาแตกคอกันเนี่ย คุณเป็นคนไทยไม่ใช่หรอสลินถ้ามึงเป็นคนไทยมึงทำประโยชน์ให้แผ่นดินไทยหน่อยนะคะไปช่วยเหลือน้ำท่วมไปเป็นอาสาสมัครมูลนิธิปฏิตึงก็ได้หรือไม่ก็ไปโบกจราจรกลางสี่แยกก็ได้มีประโยชน์กว่าตั้งเยอะ ยังมีประโยชน์กว่าแผ่นดินไทยอีกไม่ใช่อยู่ๆมานั่งไลฟ์ต่อต้านคนอื่นเขา แล้วอย่างเราจะบอกให้นะพี่น้องชาวเมียนมาไม่ได้ไปขี้รถหน้าบ้านของคุณคุณไม่ต้องมาต่อต้านได้ขนาดนี้ลองให้คุณเป็นนายกก่อนค่อยมาไล่ให้หมดเลยถ้าคุณไม่พอใจใครคุณก็ไล่ให้หมดเลยแต่ตอนนี้มึงยังไม่ได้เป็นนายกและมึงไม่ต้องออกมาต่อต้านนะคะไม่มีประโยชน์ไม่มีใครให้ค่ามึงหรอกและพี่น้องชาวเมียนมาไม่ได้มาแย่งประเทศคุณแล้วลูกหลานพี่น้องชาวเมียนมานะเกิดในเมืองไทยนะเขาก็เสียภาษีอยู่แล้วคุณไม่ต้องกลัวหรอกเขาไม่ได้เบียดเบียนไม่ใช่ว่าเขาไม่เสียภาษีเลยเขาเสียภาษีนะถ้าบ้านเมืองเขาดีขึ้นเมื่อไหร่เขาก็กลับบ้านเขาไม่มาปักหลักอยู่ประเทศไทยจนวันตายหรอก